ครับผมสวัสดีครับ วันนี้ผมพามาดูลูก เจ้า KF 72 นะครับเพิ่งเกิดได้ยังไม่ถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ เมื่อวานเกิดประมาณ สี่โมงเย็นนี่แหละครับ บ่ายสามบ่ายสี่นี่แหละครับเมื่อวานเนี้ย นะวันนี้ผมก็อัดคลิปโชว์เลยครับ ลูกเจ้าสีประดูหรือว่า KF 72 นะครับได้เพศเมียนะครับ ได้เพศเมียสีสวยกระดูกใช้ได้ครับเหลี่ยมตัวบ้านๆ แม่เขานะครับเป็น เอฟ หนึ่ง นะครับส่วนตัวเขาก็จะเป็น เอฟ สอง นะครับเป็นการพัฒนาจากวัวไทยบ้านนะครับ แม่เขาสูงเกือบหนึ่งร้อยสี่สิบนะครับที่เป็น เอฟ หนึ่ง นะครับแม่เขาจะเป็นตัวนี้นะครับ ถ้าใครจำได้ตัวที่ผมเคยลงไว้ก่อนหน้านี้ที่ชื่อแม่เบลล่านะครับ ถ้าใครย้อนกลับไปดูนะครับผมพัฒนามาเริ่มจากวัวไทยบ้านนะครับ ตัวนี้เขาคลอดลูกออกแล้วครับเป็น แม่ ตัวนี้นะครับ ผมตั้งชื่อว่า แม่ลิซ่านะครับกำลังมีชื่อเสียงเดือนะฮะ เดี๋ยวช่วย ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับติดตามดูพัฒนาการของเขานะครับอีกสามเดือนนะครับผมจะอัปเดตให้ดูอีกทีนึงนะครับสำหรับพ่อ KF 72 นะครับขอบคุณมากครับที่ติดตาม